อย่าเอาชายผ้าถุงที่เป็นของต่ำมาเช็ดหน้า เด็กบ่ควรยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ เขยสะใภ้ห้ามยืนค้ำหัวบุพการี ห้ามหยอกล้อเล่งปืนใส่กัน วันพระหรือวันสำคัญต่างๆห้ามเฮ็ดงานให้ไปทำบุญเข้าวัด ห้ามเอาวัวควายมาเลี้ยงภายในบริเวณวัดเด็ดขาด เด็กบ่ควรเล่นไฟผู้ใหญ่เห็นต้องห้ามทันทีอันตราย อย่าลับมีดตอนกลางคืนมันคะลำมันบ่แม่นแนว บ่ควรโยนของให้คนอื่นหรือไม่ก็โยนเก็บเข้าที่มันคะลำ ผู้หญิงบ่ควรยืนใกล้หรือยืนสูงกว่าพระ เดี๋ยวสิบ่เจริญก้าวหน้า เวลาฝนฟ้าคะนองอย่าออกนอกบ้านอันตรายแล้วก็ห้ามใช้เครื่องมือที่เป็นโลหะ อย่าฝ่าพื้นบนบ้านมันสกปรกและก็เสียหาย บ่ควรแอบฟังคนอื่นคุยกันถือว่านิสัยบ่ดี บ่ควรนั่งบนหัวเตียงเพราะถือว่าเป็นที่สูงเป็นที่เคารพกราบไหว้ เด็กบ่ควรนั่งสูงกว่าผู้ใหญ่หรือนั่งค้ำหัวผู้ใหญ่เดี๋ยวบ่เจริญ ห้ามนอนกอดของมีคมจำพวกมีดต่างๆเพราะสิทำให้รับอันตรายได้ ห้ามสามีภรรยาด่ากันป้อยให้กันเพราะมันสิบ่เจริญ เวลากินข้าวอย่าถุยน้ำลายอย่าเคี้ยวเสียงดังทำตัวบ่สุภาพน่าเกลียด เมื่อสามีออกไปล่าสัตว์ภรรยาห้ามแต่งตัวสวยเขาถือมันคะลำ ผู้หญิงตื่นขึ้นมาให้อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน